สนับสนุนโดย มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เซเว่นอีเลฟเว่นและเคาน์เตอร์เซอร์วิส ชวนคนไทยช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดี
เค็มชิบหาย
ก็ดูมึงราดพริกน้ำปลาดิ แม่งถ้าไม่เค็มนะเว้ย กูพามึงไปล้างไตเลย
เออ ว่าแต่ทำไมมึงมาสายวันนี้
ก็มาสายทุกวันแหละ
ปกติมึงก็ไม่ได้มาสายขนาดนี้ปะวะ หรือว่า เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ก็เหี้ยแล้ว พอดีมีพวกจิตเสื่อม เอาเกงในกูไปใส่ แล้วเหลือให้กูไว้แค่ตัวเดียวอีก ของมึงที่ไหน มึงรู้ได้ไง
เอ้าแสดงว่าอย่างงี้มึงก็ไม่มีกางเกงในใส่ดิ
โธ่เชี่ยวุฒกูใส่อย่าพูดเสียงดังดิ กูหามาใส่จนได้แหละ เออ ก็มีให้ใส่นี่หว่า เงียบปากไปไอ้สัตว์
เฮ้ยแม่งน่ารำคาญว่ะมึงจะกัดอะไรกันวะ
เออ กินข้าวไม่ลงแล้วเนี่ย
ก็ข้าวมึงเค็มอยู่ไม่เหรอ
อ้าว ยังไม่หยุด
พวกเราขอนั่งด้วยคนได้ไหมจ๊ะ
เอาดิ
ขอบใจจ้ะ
นี่นี่นิวเวลาว่างอ่ะเธอทำอะไรหรอ
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืมเราอยากรู้ว่า นิวไม่ได้เต้นร้องเพลงหรือไม่ก็ เสริมสวยอะไรแบบนี้หรอ
อีเอ อ๋อเปล่าเปล่าจ้าคือว่าพวกเราอ่ะจะมาชวนนิวไปเที่ยวที่บ้านเย็นเนี้ยบ้านเบลมีปาร์ตี้ด้วยนะสนใจไหมจ๊ะ
อืมสนุกนะ
คือเราขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
นี่คนกันเองทั้งนั้นเลยนะรับรองเธอต้องชอบแน่ๆ
ใช่ เนอะสนุกแน่คืนนี้อ่ะ
โมเรียก อ๋อ
มองไงครับ
เอ๊ะ แล้วคืนนี้อะไรยังไง
คืนนี้ คงไปไม่ได้หรอก นิวมีอะไรกับเราแล้ว
ตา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 
คุณพระ อะไรยังไงเนี่ย
เธอเนี่ยฉันลงทุนตั้งหลายบาทซื้อขนมเนี่ยมันหลอกล่อนางเชียวนะ
แกผิดแผนหมดเลย
แล้วเงินลงทุนฉันอะเสียเปล่าอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ย
โทษที จริงๆครูโมไม่เรียกอะไรหรอก
เอ้าแล้ว
จะไปยุ่งกับพวกนั้นทำไม นิวก็รู้เหรอ ว่าพวกนั้นจะดึงนิวเข้ากลุ่มอ่ะ
ฮะ
ทำไม อยากอยู่กับพวกมันเหรอ
ก็เปล่าโอ๊ยนี่เจษเป็นอะไรเนี่ยฮะ
นิว นิวฟังเจษดีๆนะ นิวเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว พวกนั้นทำให้เธอเปลี่ยนไปรู้ไหม
แบบนี้เหรอ
เออใช่ ก็เราชอบนิวแบบนี้อ่ะ ยังไงก็ระวังตัวดีแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเราไปหาไอ้แฟรงก์ก่อน
อ๋อ
เฮ้ยนิกฮะ
อันนี้ของมึงปะวะ
เออ
ไอเนี่ยเหรอ
กูผิดตรงไหนเขาก็รณรงค์ยืดอกพกถุง มึงมีอะไรปะวะ
ไม่วะ
เออไปละ
เจ็ด
เออ
มึงทำคณิตยังวะ
เออกูทำนะ
เฮ้ยกูว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะเว้ย
มึงมามุ่งไหนของมึงนี่
เออน่า น่าน่าน่า
เออเอาไปเอาไป
เฮ้ย น่ารักแล้ว เจ็ด
อะไรอีก
ยืมปากกาด้วยกูไม่มี
โหไม่ยากมึงนี่
เออนะ
อุ๊ยน่ารักจัง
แหม อยากมีคนนวดแบบนั้นบ้างเหรอจ๊ะ
แต่เราอ่ะอยากเป็นคนนวดโก้มากกว่านะ
ไม่ใช่กูอีอ้วน
นี่ก็ถ้าไม่คิดอะไรอ่ะก็อย่ามาให้ความหวังสิ
อย่างแกนั่นเหรอเขาจะคิดอะไรด้วยอีหมูตอนกุญชรเรียกพี่
นี่ แกหาผัวให้เหมือนชาวบ้านก่อนเถอะแล้วค่อยมาทับถมคนอื่นเขา ควาย
อีนัท
ทำไม
อีวรนัทอีลากไก่ไปกินน้ำ
มันยังเหรอ
เบื่อพวกตับต่อย นะแก
นั่นสิแก ต่ำตรงที่สุดนะ
เดี๋ยวพวกเราอะต้องอยู่แบบสวยๆจ้ะ จริง
เฮ้ย วันนี้ไปดูคอนเสิร์ตกันปะวะ
ไม่เอาอ่ะ ไปผับเปิดใหม่ดีกว่า
ใครๆก็ไปกันทั้งนั้นปะวะซีเรียสอะไร ไปด้วยกันดิ
ผับเหรอวะ อายุพวกมึงถึงกันแล้วเหรอ
ไม่อยากไปหรือไม่กล้าไปวะ
เออจะไงก็ช่างเถอะ แต่กูว่ามันยังไม่เหมาะว่ะ แต่ถ้าพวกมึงอยากไปกูไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าอย่าหาเรื่องมาก็แล้วกัน กูโมเขาบอกให้กูดูพวกมึงอยู่ แต่ถ้ามีเรื่องขึ้นมากูก็โดนนะเว้ย
แหม จะมีเรื่องอะไรได้วะ มึงไม่ต้องห่วงหรอก สบายสบายว่ะ
เฮ้ย ลองไปด้วยดิยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่ไปด้วยกันเยอะๆน่าสนุกดี
แม่งคงหนุกอะไม่มีพวกโรคจิตไปด้วย เฮ้ย พอเลยพอเลย งั้นคืนนี้เจอกันสี่ทุ่มโอเคป่ะ
โอเค
เออ คืนนี้จัดไหมครับพี่
จัดไปสิครับ สาวคนไหนเด็ดอ่ะ บอกทิศทางกูด้วย
กูแม่งเสียดายอยากชวนให้พีทไปด้วยจริงๆเลยว่ะ
โหรายนั้นอะปล่อยมันไปเถอะ
มันไม่ใช่พวกนายนะเว้ย มันเป็นเด็กดีมาตลอด
เอ้า กูก็เด็กดีนะเว้ย
อะไร
ดีออกสิมึง
เอา อะไรวะ
เดี๋ยวมันอยากไปมันก็คงไปเองแหละ
เออ
เดี๋ยวกูอ่ะ จะพามันดีแตกเองเว้ย
เร็วมาก
มันเป็นเด็กดีก็ดีแล้วอย่าดึงมันมาเหี้ยแบบมึงเลย
โอ้โหเจ็บขึ้นเลยเจ็บไอ้ดีไอ้อยู่ในศีลธรรมไอ้ลูกเทวดา
เจ็บไป
ไอ้
ตาไป
หมดแล้วหมดแล้วกูขนมขนม
มึงแก่งตำรวจพอแล้วเออแล้วแต่มึงอ่ะคืนนี้ไปป่ะ เออ
อยากไปนะเว้ยติดธุระกับครอบครัวว่ะ
ว้าว
ไว้คราวหน้าแล้วกัน
งั้นคืนนี้พวกกูอ่ะจะถ่ายรูปสาวๆไว้อวดโอเคป่ะ
จัดมา
จัดนะ
เจ๊เจ๊เจ๊
ป่านนี้ไอ้โก้คงเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้แล้วหรอมั้ง
เออว่ากันแหละ
ว่าไปเถอะ
รีบไปเถอะ
แล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ทันรถเปลี่ยน
เฮ้ย
แต่งไง เฮ้ย
เอามิดยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เนี่ยกูกำลังจะกลับ แล้วมึงอ่ะ มานั่งหงอยอะไรคนเดียววะ
รองเท้ารอดิ
เออ ไปไหนวะ
อยู่บนต้นไม้นั่นไง
โอ้ ไปอยู่บนนั้นได้ไงวะ
เราไปกวนไอ้โก้มันมันก็เลยโยนของเราขึ้นไป
สม
เฮ้ยขอบคุณมากนะ
เออกลับบ้านแล้วดิ
เออนายดีเนาะ
เออกูกลับละ
เฮ้ยแกฮะดูกูโมดิ เสียจริตหมดเลยอ่ะ
ขอโทษนะคะครูแต่หนูว่ามันไม่งามเลยค่ะ
ฉันว่านะ ครูก็แค่มาบิดขี้เกียจเฉยๆหรือเปล่าแกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นน่ะ
ครูกับครูไม่ควรกินกันเองโดยเฉพาะครูพละที่มาใหม่ เพราะครูพละเป็นสมบัติของนักเรียนอย่างพวกเราต่างหากนะคะ
อุยตะ
พูดดีนะจ๊ะ
แต่จะว่าไปนะ ครูพละที่เข้ามาใหม่อ่ะ ก็น่ารักจริงๆนะแกดูสินะ
เออนั่นสิ กล้ามเป็นมัดมัด รอยสักต้นแขน โอ้ยใจที่สุด
ครับเรียกอาจารย์ จะให้ดีล่ะครับ
คุณนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ
อ่าก็ดีครับ แล้วคุณโมล่ะครับ
ก็ดีค่ะ รู้สึกดีดี
เออผมเพิ่งมาสอนที่นี่ใหม่ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ได้ค่ะ จะดูแลให้ถึงเนื้อถึงตัวเลย
เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เออ
คะ
ขอตังค์หน่อยครับ
อุ๊ยค่ะ บาย
ครูเขาคุยอะไรกันวะแก
ไม่งาม
ฉันก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน แต่ที่รู้ๆอ่ะ คุณโม
ไม่งาม
เก็บว่าพวกฉันเหรอเนี่ย
ไม่งาม
ไม่งามอะไรอ่ะ
เฮ้ยดูเมื่อกี้นี่สิ
ทำฉันเสียจริตหมด
พ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก หิวหรือยังล่ะ
นิดนึงครับแม่
อ่ะแม่ทำเองเลย กินเยอะๆลูก
ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างพีท
ก็ดีครับพ่อ
ดี ดียังไงอ่ะ
ก็ปกติดีครับ
อืม ก็ให้มันปกติไปตลอดแล้วกันนะ
ลูกแม่คงได้เป็นหัวหน้าห้องอีกแล้วใช่ไหมแม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆเลย
ก็ไม่เห็นมีใครอยากจะเป็นนะครับแม่ แต่เพื่อนก็เลือกให้ผมเป็น ก็เพราะไม่อยากโดนครูเรียกใช้บ่อยๆนั่นแหละครับ
หัวหน้า มันฝึกให้เราเป็นผู้นำ กล้าหาญ มีความรับผิดชอบ ดีแล้ว แกจะได้เรียนรู้ แล้วเอามันมาใช้ในการทำงานในอนาคต เช่นพลตำรวจแบบพ่อไง
แต่ งานของผมอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับพ่อ
แกต้องได้ใช้แน่